ตัวแทนนำเสนอกลุ่มที่ 5 นะคะ วันนี้ก็จะมาสรุปของการนำเสนอของกลุ่มที่ 2 นั่นก็คือเรื่องรายได้ของประเทศไทยก่อนและหลังเกิดโควิด-19 ค่ะ รายได้หลักนะคะคือรายได้ของการท่องเที่ยวปีพศ 2562 ก่อนเกิดโรคระบาดโควิด-19 นะคะ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนเป็น 3.01 ล้านล้านบาทนะคะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะมาจากนักท่องเที่ยวต่างชาติ ชาวจีนและชาวยุโรปนะคะ รายได้รองลงมาก็จะมาจาก ประเทศอินเดีย รัสเซีย แล้วก็มาเลเซียเป็นต้นค่ะ ไวรัส โคโรนานะคะ จากเศรษฐกิจไทยที่พึ่งพาเศรษฐกิจต่างประเทศค่อนข้างมาก จึงส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทย 3 ประเด็นหลักก็จะได้แก่ การท่องเที่ยว เนื่องจากเกิดโรคระบาดขึ้นทำให้แต่ละประเทศต้องล็อกดาวน์ประเทศตัวเองที่เป็นแบบว่าล็อกดาวน์เป็นเวลาหลายเดือนทำให้ไม่มีการเกิดการท่องเที่ยว ทั้งภายในและภายนอกต่างประเทศนะคะ เนื่องจากมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นสูง โดยมีการคาดว่าในเดือนธันวาคม จะมีนักท่องเที่ยวกลับมาประมาณ 50% แต่การที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนจึงเป็น อุปสรรคและเป็นที่น่ากังวล ที่จะกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างมาก แล้วก็บทสัมภาษณ์นะคะก็ทำหนึ่งนะคะทำให้โรงแรมขาดแคลนรายได้หลักเพราะนักท่องเที่ยวนะคะไม่ได้แบบเข้ามาใช้บริการเนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด-19 นะคะ บางโรงแรมถึงกับจะต้องปิดตัวไปเนื่องจากเศรษฐกิจ แล้วก็ 2 นักท่องเที่ยวลดลงนะคะ และทำให้ขาดรายได้ในการท่องเที่ยวในประเทศไทยจำนวนมาก ต้องมีการเลิกจ้างพนักงานปิดกิจการตัวเองลง ส่งผลให้มีการตกงานที่เยอะมากขึ้นขาดแคลน รายได้จำนวนมากมีคนว่างงานแบบเพิ่มขึ้นสูง แล้วก็ 4 นะคะหลังจากเกิดโควิด-19 ทำให้ประชาชนนะคะเกิดการระมัดระวังในการติดเชื้อและมีการป้องกันตัวเองมากกว่าปกติ หรือวิตกจนเกินไปทำให้ต้องใช้ชีวิตในรูปแบบที่ไม่สะดวกสบายอะค่ะ